คราวนี้เป็นเรื่องของเขาบอกมันมีมาเฟียคุมวินรถตู้อยู่ครับคุณผู้ชมครับสาวรายนี้เขาไปร้องที่เพจสายไหมต้องรอดบอกว่าแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยเป็นนายท่ารถตู้สิงห์บุรีฮะถูกมาเฟียที่คุมวินย่านรังสิตลุมกระทืบครับเพราะอะไรไม่จ่ายค่าคุ้มครองไม่ยอมให้นำรถตู้เถื่อนมาวิ่งพอแจ้งความกับตำรวจในพื้นที่บอกว่า อยู่เฉยๆเพราะกลุ่มนี้เขามีอิทธิพลมากตำรวจก็กลัวอีกเหมือนกันนะฮะซ้ำยังโดนขู่ฆ่าด้วยจนสุดท้ายแฟนของเธอต้องลาออกจากงานนะครับลองไปชมคลิปเหตุการณ์ก่อนครับ นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่มีคนใช้โทรศัพท์มือถือเขาบันทึกภาพเอาไว้ได้ครับขณะที่กลุ่มชายฉกรรจ์ซึ่งถูกระบุว่าเป็นมาเฟียคุมวินรถตู้รังสิตนะครับรุมกระทืบหนุ่มครับในท่ารถตู้สิงห์บุรีนะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะการใช้ความรุนแรงเป็นสิ่งผิดกฎหมายเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่8สิงหาคมที่ผ่านมาครับช่วงบ่าย 3 โมงแล้วเหตุการณ์เนี้ยมันอุกอาจมากเพราะเขาบอกว่าอยู่ท่ามกลางสายตาของชาวบ้านแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมที่เคยมาขึ้นรถที่วินแถวรังสิตก็คงพอจะรู้ว่าวินนี้ก็ใหญ่ฮะแถวย่านนี้นะครับผมก็คือว่าคนมาขึ้นรถกันเยอะคลิปนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งครับส่งไปร้องเรียนทางเพจสายไหมต้องรอดนะฮะบอกแล้วตอนนี้อย่าว่าแต่สายไหมเลยฮะเห็นได้ข่าวว่าส่งกันมาทั่วประเทศเลยเนี่ยนะฮะบอกข้อความบอกว่าแฟนของเธอเป็นนายท่ารถตู้สิงห์บุรีครับถูกกลุ่มมาเฟียคุมวินรถตู้ที่รังสิตเนี่ยทำร้ายเพราะไม่ยอมจ่ายค่าคุ้มครองและไม่ยอมให้รถตู้ผีของกลุ่มนี้มาวิ่งในเส้นทางครับหลังเกิดเหตุเรื่องรถตู้เถื่อนไม่เถื่อนเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันหรือเรื่องค่าคุ้มครองแต่เรื่องหลักคือเรื่องของการถูกทำร้ายร่างกาย พอเกิดเหตุเธอไปแจ้งความฮะเธอกับแฟนหนุ่มเนี่ยไปแจ้งความที่สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์จังหวัดปทุมธานีตำรวจ อันนี้เดี๋ยวต้องถามตำรวจอีกทีนึงนะฮะมันเกิดอะไรขึ้นตำรวจบอกว่าไงรู้ไหมฮะอยู่เฉยๆเพราะกลุ่มเนี่ยเขามีอิทธิพลมาก เดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยนะหนูนะอ้าว กลายเป็นว่าตำรวจบอกว่าให้อยู่เฉยๆฮะคุณผู้ชมฮะนอกจากนี้ยังถูกกลุ่มนี้ที่อ้างตัวเป็น มาเฟียเนี่ยนะฮะขู่ว่าถ้ายังเห็นหน้าอีกนะที่วินเนี่ยจะเอาให้ตายเลยตอนนี้ล่าสุดแฟนหนุ่มของเธอก็เลยต้องออกจากงานครับคุณผู้ชมครับผม
อุ้ยตายแล้วกลายเป็นว่าตำรวจสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ กลัวมาเฟียเหรอฮะ กลัวจริงหรือเปล่าหรือว่าอาจจะบอกว่าเตือนปรามไว้ว่าอย่าไปยุ่งกับเขาแค่นั้นเอง ล่าสุดนะครับคุณพานุพงศ์สุรภาพผู้สื่อข่าวช่อง8นะครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับไปพูดคุยกับคนที่โพสต์ เพจที่ว่านี้ฮะคุณผู้ชมฮะเป็นเมียของผู้บาดเจ็บครับเขาเล่าให้ฟังบอกว่าต้นเหตุเนี่ยเกิดจากในวีผัวของเธอเนี่ยเป็นนายท่าคุมคิวรถตู้ต่างจังหวัดใช่ไหมต่อมาเจ้าของวินเนี่ย ได้เรียกนะครับมาให้ผัวของเธอเนี่ยดูแลวินแทนแล้วก็ลดจำนวนคน ที่สำคัญครับกลับกลายเป็นว่าจะต้องให้ในเบิ้มที่เป็นคู่กรณีก่อนหน้านี้ออกจากงานด้วย จนกระทั่งครับก่อนเกิดเหตุเมื่อวันที่7สิงหาคมเนี่ยผัวของเธอก็เดินไปบอกในเบิ้มนะบอกว่าสถานการณ์ไม่ดีแล้วเพราะว่าเขาจะลดคนงานแล้วเองเนี่ยก็ถูกไล่ออกด้วยนะ สุดท้ายครับในเบิ้มพอได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจครับ หลังจากนั้นก็ไปตามพรรคพวกที่เป็นคนคุมคิวรถตู้อยู่ภายในพื้นที่จอดมารุมทำร้ายผัวเธอทันทีอย่างที่เห็นในคลิปนี้นะครับ หลังเกิดเหตุครับ เมียของผู้บาดเจ็บเนี่ยก็รีบไปแจ้งตำรวจสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ครับพอตำรวจมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
ม
ก็บอกว่าให้อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเดี๋ยวจัดการให้แล้วก็เตือนอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกเมื่อกี้บอกว่าอย่าไปยุ่งกับไอ้คนพวกนี้พวกนี้มันมาเฟียอย่าไปยุ่งกับมัน
ีคลิปวิดีโอ นั่งอยู่เฉยๆ
พอเมียของผู้บาดเจ็บได้ยินแบบนี้ก็กลัวเลยทีเดียวฮะตำรวจพูดแบบนี้บอกว่าอย่าไปยุ่งกับพวกมัน นี่คือตำรวจกลัวมาเฟียเหรอ ก็เลยกลัวว่าถ้าสมมติว่าไปแจ้งความเสร็จปุ๊บเนี่ยคดีมันจะเงียบอ่ะแล้วจะไม่ได้รับความยุติธรรมหรือเปล่า นี่ฮะเป็นสิ่งที่เธอกลัวอย่างมากเลยครับส่วนอาการบาดเจ็บของผัวเธอครับก็ยังบาดเจ็บอยู่ตรงแถวๆตรงหน้าแขนแล้วก็ขาเนี่ยแหละครับจากการถูกรุมทำร้ายไปฟังเมียของผู้บาดเจ็บกันนิดหนึ่งฮะ
ซึ่งพวกตรงนั้นเนี่ยคือหนึ่งประกอบด้วยนายท่า2 คน แล้วก็เด็กพวกเด็กวัยรุ่นแถวนั้นอะวัยรุ่นนักเลงอะไรแถวนั้นอะอีกประมาณ2 คน 3 คนประมาณเนี้ยค่ะ มารุมกระทืบแล้วตรงนั้นก็ไม่มีใครช่วยอะไรเลยบขส.ในรังสิตหรือคนที่ขายตั๋วเนี่ยเขาก็รู้จักว่าคนพวกนี้เป็นใคร มีอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเพราะว่าณตอนนั้นก็ไม่มีใครกล้าห้ามโดนรุมกัน4 5 5 6 คนก็ไม่มีใครกล้าห้ามเพราะว่า เขาก็ไม่อยากไม่กล้ายุ่งอะไรเงี้ยก้าวหนูมีคลิปเสียงก็คือเขาก็บอกว่ามึงจะเอาใครก็ได้มึงจะเอาใครมาก็ได้หรือมึงจะตัวตัวก็ได้มึงจิ้มเลยเดี๋ยวกูเรียกพ่อกูมา
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับประโยคสุดท้ายของทางฝั่งภรรยาผู้บาดเจ็บที่บอกว่าเธอมีคลิปเสียงและในคลิปเสียงเนี่ยบอกว่าจะมากี่คนก็ได้จะตัวตัวก็ได้จะยังไงก็ได้เพราะเดี๋ยวพ่อมาพ่อที่ว่านี้คือใครวันนี้เรามีคลิปเสียงนะเพราะว่าเราขอมาจากทางภรรยาผู้เสียหายมาด้วยนะครับอ้าวลองไปฟังคลิปเสียงนี้บางช่วงบางตอนครับ
กระทืบตัวตัวก็ได้ มันมาหาเรื่องมันบีบน้องพี่ถ้าเองเป็นน้องมันน่ะ
พี่ฟังพี่เบิ้มพี่เบิ้มพี่เบิ้ม เดี๋ยวพี่เบิ้มเล่า
มึงก็ปากดีด้วยไม่กลัวหรอกมึงจะเอาใครมากูว่า
พี่ก๊อฟเดี๋ยวพี่ก๊อฟฟังก่อนนะ
เดี๋ยวพ่อกูมาเดี๋ยวพ่อกูออกมาเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวรอพ่อกูก่อนแป๊บนึง
มึงอยู่ พี่ก๊อฟฟังนะเดี๋ยวพี่ก๊อฟเดี๋ยวพี่เบิ้ม
อาต้องฟังผมด้วยนะไม่ได้ฟังความข้างเดียวครับอา
รู้แล้ว
ดูแลนี่น้องผม
พ่อเป็นใครอ่ะอันนี้เดี๋ยวให้ตำรวจไปทำหน้าที่แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับแสดงว่าต้องมีผู้ที่ใหญ่กว่ากลุ่มนี้หรือเปล่าหรือใครเป็นคนดูแลคุ้มครองกันแน่นะครับ แต่แน่นอนเมื่อกี้ได้ยินในคลิปใช่ไหมฮะบอกว่า อย่าฟังความข้างเดียวใช่ครับเวลาเราทำข่าวเราก็จะไม่ฟังความข้างเดียวเหมือนกันเราไปตรวจสอบที่เกิดเหตุฮะคุณเนมพานุพงศ์ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุจุดนี้คุณผู้ชมน่าจะคุ้นเคยนะบางท่านที่ไปขึ้นรถตู้ย่านรังสิตเนี่ยฮะและเราไปเจอกับคู่กรณีก็คือนายเบิ้มครับซึ่งถูกระบุว่าเป็นมาเฟีย วันนี้เบิ้มขอชี้แจงบ้างครับคุณผู้ชมครับบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พอหลังจากที่ว่ามีเห
มันเป็นการกระทบกระทั่งจากปัญหาส่วนตัว
ตุการณ์เกิดขึ้นอ่ะ อีกวันหนึ่งอ่ะเขามาขอโทษผมเนี่ย
ส่วนกลุ่มคนที่มารุมเนี่ยก็ถูกนายวีก็คือฝั่งของคนบาดเจ็บเนี่ยนะที่ภรรยาเขาไปล้อมเพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ย
ใช่เขามาขอโทษผมเขามาขอโทษเพื่อนผม ขอจับไม้จับมือ
ก็นายวีไปต่อยก่อนก็เลยเกิดความไม่พอใจครับลองไปฟังเสียงนายเบิ้มคู่กรณีครับ
ที่ว่า ต่อย ขอจับไม้จับมือ พี่ผมมีภาพ ส่วนตัวครับพี่ เรื่องส่วนตัว ครับ เพราะว่าเขากับผมว่ามันมีปัญหากันมาตลอด มีปัญหาเรื่องกันแบบว่าเรื่องงาน มีปัญหาเรื่องคำพูดกัน แล้ววันนั้นอ่ะเขามาใช้คำพูดกับเราไม่ค่อยดี เราก็เลยมีการต่อยกันหน่อย แล้วไอ้ภาพที่ว่าพี่เห็นนะที่ว่ามีการชุลมุนกันเกิดขึ้นเงี้ย เพื่อนผมทั้งนั้นเขาเข้ามาห้ามผม แต่กลับถูกฝ่ายตรงข้ามอ่ะถูกคู่กรณีผมอ่ะต่อยคิดว่าเขาจะเข้ามารุมเขาไม่รุมนะพี่เขาเข้ามาห้ามผม
ข้อมูลไม่ตรงกันนะครับคุณผู้ชมครับแต่ทีนี้เราถามในเบิ้มต่อในเบิ้มบอกว่าการที่ฝ่ายคู่กรณีก็คือฝั่งของนายวีเนี่ยบอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากที่บริษัทจะไล่เขาออกนั้นเบิ้มบอกว่าไม่เป็นความจริงครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะไล่นายวีออกต่างหากแล้ววันถัดมาเนี่ยทางฝ่ายคู่กรณีเข้ามาจับไม้จับมือขอโทษเขาและเพื่อนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วแต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่โตก็คือกลายเป็นว่าคลิปนี้ ถูกส่งไปที่เพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวที่ทางฝั่งภรรยาผู้บาดเจ็บก็คือภรรยาในวีไม่พอใจแล้วก็เนี่ยฮะวันนี้มันเลยเกิดเรื่องนี้ขึ้นนะครับผม
ล่าสุดครับนายสัญลักษณ์ปัญญาวัฒนลิขิตนะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดหรือว่าบขส.
สั้นแล้วนิดเดียวโอเค
ครับก็ลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วครับบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปก็คงจะต้องตรวจสอบแหละที่มีการอ้างบอกว่า
โอเค การดำเนินการเอาเรื่อง ใช่ใช่มันจะเป็นข้อมูลดังนั้นแต่พอมา
ผู้เสียหายนะครับแล้วก็ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นเหมือนกลุ่มวินรถตู้แถวรังสิตนะฮะก็จะไปตรวจสอบกันนะครับแต่ก็บอกว่าคือไอ้โทษของขนส่งเนี่ยมันโทษไม่ได้เยอะ เอาโทษสูงสุดเอาจริงๆเนี่ยมันก็คือปรับแค่ 2,000 บาทที่เหลือก็ต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจละที่จะต้องไปดำเนินคดีแจ้งข้อหากันต่อไปนะฮะ
ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาเฟียมีจริงหรือเปล่าหรือยังไงเนี่ยนะฮะตรงนี้ ที่คุณปิ๊กบอกไปสภ.นะฮะประตูน้ำจุฬาลงกรณ์บอกว่าตำรวจยังกลัวเลยนะฮะดังนั้นก็ ถ้าตำรวจกลัวแล้วเราจะไปพึ่งใครล่ะฮะจะให้ไปบอกทหารเหรอฮะหรือยังไง เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันแต่บขส.วันนี้เขาก็ลงพื้นที่ไปแล้วนะครับแล้วก็ไปเพื่อที่จะจัดการเรื่องนี้แต่ว่าเรื่องมาเฟียก็ต้องเป็นหน้าที่ตำรวจนะครับผม
เขาอาจจะไม่ได้กลัวมั้งเขาอาจจะแค่เกรงใจ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8